เอ๊ะ สวัสดีค่ะ ยงสวัสดีค่ะ คุณสมควรสวัสดีค่ะ ทักทายก่อนนอนนะคะ หลังบ้าน YouTube มันทำไมบอกให้เป็นแบบนี้ สวัสดีนะคะ ทักทายยามก่อนนอนนะคะ ก่อนนอนนะที่ เก้าคน เม้นเข้ามาหน่อยจ้า เม้นเข้ามาหน่อย ไม่ทักไลน์เลย สวัสดีค่ะ คุณดวงแข สวัสดีค่ะ คุณโยง สวัสดีค่ะ คุณสมควร สวัสดีค่ะ ป้าท้ายบ้าน สวัสดีนะคะ ขึ้นไลฟ์สักประมาณสัก 20 นาทีนะ คือให้มันเป็นคลิปเนาะ ขอบคุณนะคะ 16 ท่านแล้ว
ลองยาสีฟันมาก็เยอะนะคะ แต่ไม่หายเสียวฟันสักที
น้ำก๋วยเตี๋ยวเสร็จแล้วหรือคะป้าท้ายบ้าน เสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้วก็มาอาบน้ำ เสร็จแล้วนะคะ ก็ฝากสนับสนุน CP สกินครีม โอ้ ขอบคุณนะคะพี่แข ขอบคุณนะคะ <coughs> บอกแล้วมันปักไม่ยาก แต่มันสอนไม่เป็นเนาะ โอ้โห ปักยาวมาก คุณเอมอนบอกว่าเป็นกำลังใจให้ป้าท้ายบ้านขอบคุณนะคะ เปิดพร้อม ออเดอร์ปลา ร้านลุงป้าปลาร้านัว ขนาด350มี2สูตร ฝาแดง ใส่ตำ ใส่ยำ ฝาส้มใส่แกง1ขวด49 บาท ส่ง30เหรอ6ขวด230 บาท12ขวด450 บาทส่ง ฟรี มีปลายทาง นี่นะคะ 09279472 7526นะคะสนใจ 0923924458นะ โปรเดือนสิงหานะคะ โปรเดือนสิงหานะครีม 2,400 นะ1400นะคะ ครีม3ก็2000เซรั่ม2 1500นะคะ โอ้ ผักสินค้ารัวเลยขอบคุณนะคะคุณดวงแขขอบคุณมากนะคะ สรุปทูบกับหัว ตอนนี้พี่ดวงแขป้าสวนผักเขาไลฟ์อะไรเนาะ ไลฟ์ปลาหมึกแห้งหรือเปล่า ฝากสนับสนุนโปรเดือนสิงหา ตอนนี้ป้าไลฟ์อะไรอยู่ โปรอะไรโปรอะไรอะไรปลาร้าหรือไออะไรนะ หรือจะเป็นไอปลาหมึกแห้ง เสือเดี๋ยวเพิ่งเข้าบ้านนะ
ฮะ
จะให้ดูอะไรหน่อย
อะไรนะ
เดี๋ยวเพิ่งเข้าบ้านเดี๋ยวให้ดูอะไร
ป้าเขาขึ้นไลฟ์
เออดูแล้ว
ตอนแรกก็นั่งรอไงไปไปมามาอ้าวป้าขึ้นไลฟ์ก็เลยเอาโทรศัพท์ไปให้ที่ออฟฟิศ
เสือ เสือมันมาแบบนี้
เออนั่นแหละ
มันเป็นอะไร
นั่นแหละ
มันไม่ให้ขั้นใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ให้ขั้นมัน จะให้ไอ้ทำระบบอะไรสักอย่างนี่แหละ
เหมือนของปุ๊เลยเหรอ
แต่ของปุ๊กได้หายแล้ว
เหมือนของปุ๊เลยเหรอ
อืม
ของเสือเป็นไหม
เป็นตั้งแต่วันแรกนะเป็นก่อนเครื่องนะ
แล้วเสือทำไงหาย
นั่นแหละก็นั่งจิ้มสองสามอันก็หาย
จิ้มไปว่าตกลงเหรอ
อืม
จิ้มตกลงเลยใช่ไหม
อ่า
แมนบอ
เออ
ป้าที่บ้านเพิ่งมาเมื่อกี้นี้
เอาเหรอ
เออ จิ้มไปแล้วมันจะบอกว่าอะไรอีก
ไม่บอกนะ
มันก็หายไปเลยเหรอ
เออ
ก็มันเกี่ยวกับเราอ่านแล้วมันไม่ได้มีผลอะไรเนาะ
อืม
จิ้มนี้นะเสือ
จิ้มเลย
สมัครเลยคือสมัครเลยสมัครอะไรไม่รู้เรื่องเลย
ไม่รู้ เดี๋ยวยายสมรก็โทรมาไม่เกินพรุ่งนี้
มีใครเป็นบ้างเนี่ยปุ๊เหรอ
เป็นหมดแล้วตอนเนี้ย มันทยอยเป็นนั่นแหละ
แล้ว แล้วก็จิ้มเลยใช่ไหม
อืม
เมื่อวานยังไม่เป็นนะเป็นวันนี้ แล้วมันให้กรอกอะไรเยอะแยะเสือ
มีด้วยเหรอไม่มี
มีนี่ไง <laughs> ไม่รู้เรื่องถามเสือ นี่ไงเสือไปแล้วมันก็จิ้มบอกอย่างนี้เนี่ย เนี่ย
แสดงความสนใจเข้าร่วมอ๋อไม่เป็นไรเราไม่ต้องกรอกนะ
เนี่ย
กดออกไปเลย กลัวมันจะหักเงินเพิ่ม
โอ้
เหมือนกับมันหาคนช่วยดูแลให้เราอะเข้าใจไหม
เหรอ
อืม
อืม ยูทูบมันร้ายอย่างนี้ ดูหลังบ้านไม่เป็นนะสิ มันก็จะต้องแบบนี้แหละ สวัสดีนะคะ คุณยาโชยสวัสดีค่ะ เพิ่งหัดทำ เพิ่งหัดทำป้าไทยบ้านอาจจะเข้ามาช้าหน่อย โอ้ ไม่เป็นไรค่ะ ไลฟ์ของที่อยู่ดูในร้านค่ะ ไลฟ์ของที่อยู่ดูในร้านค่ะอะไรเนาะ ขายของที่อยู่ในร้านค่ะ ของที่เป็นอะไรที่อยู่ในร้านเป็นเครื่องอะไร เครื่องเป็นอะไร ป้าท้ายบ้าน หลังบ้านมันเข้าไอ้ขั้น เข้าไปขั้นโฆษณาไม่ได้ มันให้รับสมัครอะไรก็ไม่รู้ บอกไม่ถูก คุณป้าเตี้ยสวัสดีค่ะ ยายน้อมกดไลค์ให้พรุ่งนี้มีก๋วยเตี๋ยว กินสูตร กินด้วยสูตรเดิม หรือป้าท้ายบ้านสูตรเต็มหรือสูตรเดิมสูตรเต็มเหมือนเดิมนะคะ หอมอร่อยนะคะ <laughs> ขอบคุณนะคะป้าเตี้ยคุณดวงแขบอกว่าไปดูช่องป้าแตนแป๊บเดียวเองค่ะ เห็นป้าท้ายบ้านขึ้นไลฟ์ยังไม่ได้ดูอ๋อคุณเนตรจริยาเหรอคะคุณเนตรจริยาเหรอคะสวัสดีค่ะป้าที่บ้านสวัสดีนะคะ คุณพิสมัยสวัสดีค่ะ คุณนกแขบอกว่า สวัสดีค่ะป้าเตี้ยสวัสดีนะคะ คุณลำไยสวัสดีค่ะป้าที่บ้านสวัสดีค่ะป้าที่บ้านก็ลองขึ้นดูหลังบ้านนะเขาบอกว่าหลังบ้านมันเป็นอะไรก็เลยเข้าไปดู แต่ต้องขึ้นไลฟ์ก่อน คุณพิมพ์ใจเอื้อดีสวัสดีนะคะ คุณลำไยบอกว่ามาเป็นกำลังใจให้ป้าไทยบ้านค่ะขอบคุณนะคะ เมื่อกี้นี้โทรศัพท์มันเป็น อะไรก็ไม่รู้ สวัสดีค่ะ โทรศัพท์มันไปแล้ว หลังบ้าน YouTube มันเป็นอะไรก็ไม่รู้ เนาะ ป้าไทยบ้านแค่ลองขึ้นไลฟ์ก็จะดูหลังบ้านนะคนดวงแค เนาะ แต่ป้าไทยบ้านไลฟ์สัก20 นาทีตอนนี้ก็20 นาทีเนาะแต่ป้าไทยบ้านขอลงไลฟ์ก่อนนะคะเดี๋ยวเจอกัน ตี 4นะคะ ไลฟ์นี้ก็สวัสดีนะคะสวัสดีค่ะลองดูว่าหลังบ้าน ต้องขึ้นไลฟ์นะคะถ้าเราไม่ขึ้นไลฟ์เราจะไม่รู้ว่าหลังบ้านเราเป็นอะไรก็เลยขึ้นไลฟ์รอเสือ เสือก็มาพอดีนะเราต้องศึกษากับคุณทานตะวันค่ะว่า ต้องวางแบบไหนอ๋อ คุณขวัญทิพย์สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะเดี๋ยวป้าที่บ้านขอลงไลฟ์ก่อนนะคะ FC สวัสดีค่ะ คุณจริยาสวัสดีนะคะ แล้วเจอกันตอนเช้านะคะป้าที่บ้านหลังบ้านอ่ะมันเป็นอะไรไม่รู้ มันคั่นโฆษณาไม่ได้ต้องขึ้นไลฟ์สดดู ถึงจะแก้ได้ป้าที่บ้านก็เลยขึ้นไลฟ์สดดูไง พอดีขึ้นไลฟ์สดก็ รอเสือมาเสือมาพอดีเสือก็บอกตอนนี้เสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเจอกันไลฟ์หน้านะคะ ไลฟ์นี้ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ